สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมินเช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานที่3นะคะสำนักงานใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์46 นะคะลูกค้าสำหรับใครที่อยู่เส้นฉะเชิงเทรานะคะ หรือว่าใครที่อยู่แถว มีนบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ วันนี้เรามีรถมากกว่า 500 คันนะคะ มารองรับให้ลูกค้า วันนี้นะคะ EP แรกนะคะมาแนะนำรถเก๋งนะคะ สายสปอร์ตสายอีโก้คาร์นะคะของแบรนด์โตโยต้ามาให้ลูกค้าได้ชมกัน เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสีแดงสดๆ สวยๆ คันนี้นะคะ เป็นตัว Premium Luxury นะคะ กับเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 Premium Luxury นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมตัว All New นะคะ ลูกค้าโฉมปี 2023 นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีลูกค้าจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะ ลูกค้าฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็เข้าไปดูในคลิปเต็มกับมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาไปชมไทยคลิปเลยนะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในด้านโฉมของตัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าคันนี้นะคะ ไฟหน้าสวยมากนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะสปอร์ตเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Yaris Ativ นะคะ ใครที่ชอบรถซีดาน 4 ประตูอีโก้คาร์สายประหยัดแล้วก็สายสปอร์ตคันนี้นะคะ แนะนำเลย ไฟด้านหน้าลูกค้าเป็น Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เป็นFull LED Light Guiding นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ดีไซน์มาเฉพาะตัวเฉพาะรุ่นของเขาเลย เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้นะคะดีไซน์ออกมา เป็นโฉมปี Minor All New นะคะสำหรับปี 2023 นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะกันชนด้านหน้าได้สีแดงสวยๆคันนี้ได้สีพิเศษนะคะลูกค้าและที่สำคัญ ไฟเขาเรียกได้ว่าเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้ 2 จุด ในส่วนของมุมด้านซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าจะเห็นเป็นช่องระบายความร้อนนะคะ ในส่วนของมุมซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ รถในโฉมปีใหม่ๆ เป็นไฟ Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไฟตัดหมอกจะไม่ได้ใช้นะคะ ก็คิดว่าไม่ได้มีความจำเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าแค่ไฟ Full LED ก็สว่างไสวเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้าหรือว่า สันเหลี่ยมนะคะ ของตัวรถโครงสร้างบอดี้ของตัวรถนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเดิมนะคะคันนี้นะคะล้อได้เป็นล้อยางของดันลอปมากับตัวรถนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นขอบ 16 นะคะลูกค้าเป็นแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ มากับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของมุมหรือว่ามุมซ้ายขวาของกระจกนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนที่สำคัญนะคะ ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้าให้ แล้วก็ในส่วนของ สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเฉพาะรุ่นของตัว Luxury หรือตัวท็อปสุดของรุ่นเท่านั้นนะคะที่เป็นสีดำนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งนั้นเลย คันนี้นะคะบอกเลยว่าออปชั่นจัดมาให้เต็มเป็นรถเล็กอีโก้คาร์ที่ราคาจับต้องได้นะคะ รายได้ประมาณสัก 20,000 นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลย คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์นะคะมาจากโรงงานทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะของแท้เลยนะคะจากโตโยต้าที่ลองเบ้ารองมือจับนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ สีดำๆตรงนี้นะคะ จะเป็นรอย Kevlar นะคะ ลาย Kevlar มาจากศูนย์เช่นเดียวกัน ที่สำคัญคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นกุญแจ keyless และภายในสวยหรูหรามากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบความ luxury นะคะ ชอบภายในที่เป็นโอ่โถงสีแดงนะคะ คันนี้นะคะบอกก่อนว่า จะเป็นดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่ได้เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ แล้วก็ภายในทั้งหมดเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูจะเป็นเหมือน สีดำแบบว่าลาย Kevlar แบบนี้นะคะ เป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบ central lock นะคะมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำด้านหน้านะคะ ก็จะอยู่ในมุมตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ในส่วนของ ระบบ Safety Sense ของตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามาให้ครบจุกๆเลยนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ ที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะคะ ในส่วนของไฟตรงกลางที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของไฟ Ambient Light นะคะ ปรับได้ 64 เฉดสีลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ระบบของเกียร์นะคะ จะเป็นระบบแบบ 6 สปีดด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็จะมีในลักษณะแบบนี้นี่นะคะ ถ้าไฟ Ambient Light ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราใช้เป็นสีเขียวนะคะ ในส่วนของตรงที่วางของตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับ เฉดสีได้ เยอะมากอ่ะ ก็จะได้ระดับแบบนี้นะคะ เราไล่ให้ลูกค้าได้ชมกันเนาะ สำหรับเฉดสีของ ตัว Yaris Ativ Premium Luxury คันนี้นะคะ ใครสนใจใครชอบนะคะ จัดได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคะ คันนี้กล้องบันทึกหน้าหลังมีมาให้ภายในเบาะแดงสวยหรูหราความ luxury นะคะ จัดมาให้เต็มนะคะ ใครที่อยากได้หรือเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้นะจอดให้บริการอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 นะคะ ของเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้ามี แอร์แยกส่วนมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ อัตราความสิ้นเปลืองหรือว่าอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ลูกค้า 23.3 กิโลลิตร เดี๋ยวมินให้ดูนะคะในส่วนของด้านท้ายของตัวรถ มาดูนะคะ ไฟเป็นแบบว่า Light Guiding นะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ เวลากดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ลักษณะของไฟก็จะเป็น Light Guiding แบบนี้ Full LED ด้านหลังมาให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 จุดนะคะ มุมด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้อง 360 องศากล้องรอบคันคันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่สามารถเปิดท้ายนะคะด้วยรีโมทด้วยกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของที่เก็บอุปกรณ์บ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่ตรงนี้นะคะ กล้อง 360 องศา กล้องถอยหลังมีมาให้ ในส่วนของด้านท้ายนะคะลูกค้าด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ถาดท้ายนะคะ เป็น ของแถมมาจาก Toyota เลย แล้วคันนี้นะคะจะไม่มีล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อย ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ใส่มาให้นะคะลูกค้าเพราะว่ารถปีใหม่ๆนะคะ ก็จะได้เป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจนะคะลูกค้าเข้ามาดูรถหรือมาทดลองขับ หรือมาดูตัวจริงได้เลย สวยครบแน่นอนคันนี้ และที่สำคัญลูกค้าแจ้งก่อนว่า ลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงนะคะ แล้วก็ ตัวรถนะคะโครงสร้างของตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนลูกค้าเห็นไหมคะ จะเป็นเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม shark fin แบบนี้นะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะยังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์นะคะ ตัวนี้รองรับเครื่องน้ำมันเบนซินนะคะ 9195 ได้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนเป็นอีโก้คาร์ซีดานนะคะ สายประหยัดที่ใคร ใช้นะคะ ก็เรียกได้ว่า ถูกใจนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่ดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็ออปชั่นจัดมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะคะลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากฟรีดาวน์มาฟรีดาวน์นะคะลูกค้าที่เพชรยนต์แล้วออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีอาชีพใดนะคะ ลูกค้าปรึกษาเราได้ฟรีนะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะมีอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าค้าขายนะคะ หรือว่าทำอาชีพออนไลน์ ลูกค้าสามารถออกรถที่เพชรยนต์ในเขตฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าสวยนะคะ ดูนะคะ สีแดงสดๆสำหรับใครที่อยากได้รถที่แบบว่าไม่เหมือนใครนะคะ ดีไซน์พิเศษนะคะ สวยหรูนะคะสายสปอร์ตคันนี้มาได้เลยนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าติดต่อได้ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย หรือลูกค้าอยากทดลองขับก็ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นนะคะขอลงไลฟ์ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามนะคะ ช่องรถ Yaris Ativ รถมือ2นะคะในย่านมีนบุรีสุวินทวงศ์ไปด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากข้อมูลเพิ่มเติมตามที่มินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ